ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเซลล์วิเชียรครับผม วันนี้ผมมีรถ ตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับเป็น4ประตูรุ่น GLS นะครับผม ราคา 919,000 บาทนะครับรุ่นนี้ มาพร้อมชุดแต่งดุๆหล่อๆแบบนี้เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง Hummer นะครับผม roll bar Hummer ตัวนี้เราแถมให้ครับผม มีราวหลังคาแถมมาด้วยนะครับ ตัวนี้เอาไว้แต่งแบบสวยงามให้ลูกค้า ดูแบบมีมิตินิดนึงนะครับผม กันชนท้าย มีไฟถอยหลังมาให้ด้วยนะครับเป็นของ Hummer คันนี้แต่งแบบ Hummer อย่างเดียวเลยครับผม ครับผม แล้วก็ วนขวาไป ล้อนี่เป็นล้อเดิมอยู่ครับล้อเดิมจากโรงงานอยู่ก็จะมีเบ้ามือจับแล้วก็กันสาดนะครับ กันสาดข้าง โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษนะครับผมลูกค้าจะเลือกแบบดาว 0% 48 งวด หรือว่าจะเลือกชุดแต่ง Hummer แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ได้เลยครับผม สามารถทักมาคุยกันได้ครับผม เซลล์วิเชียรพร้อมยินดีรับใช้ครับผม ปรึกษาได้ตลอดเวลาครับขอบคุณครับ